สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เอ็น วี Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment นะครับ Real Madrid นะครับผม มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ คาซิยานะครับผม เข้ามาในแพ็คนี้ตอนอายุ ยี่สิบหก นะครับ ตัวที่สองครับ แบ็กซ้ายครับ โรเบโต คาร์ลอสครับ ผู้ยิงลูก banana shoot นะครับผม เป็นลูกที่เกิดขึ้นได้ยากมากครับ ต้องยิงในความเร็วที่คงที่ แล้วก็ความแรงที่คงที่นะครับผม ถึงจะได้ลูกแบบนี้นะครับ ต่อไปนะเป็นกองกลางนะครับ ชื่อกูตินะครับผม เข้ามาที่อายุ ยี่สิบหก นะครับ มาดูกองหน้าของเรอัลมาดริดนะครับ ชื่อเฟอร์นันโด มอริเอนเตสนะครับผม อ่า ซึ่งเหมือนเดิมครับ ผมอยากได้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ จะตามล่าทั้งสี่ตัวเลย แต่หลักๆนะครับ ผมอยากได้สองตัวนะครับ คือคาซิยาส แล้วก็โรเบโต คาร์ลอสครับ แต่ผมเป็นคนสะสมครับ ต้องมีไอโค Iconic นะครับ นักเตะ Iconic ครบทุกตัวนะครับ มาดูกันเลยว่าเราจะใช้กี่ทองนะครับ ในการเปิดแพ็คนี้นะครับ เราจะมีดวงไหมครับผม มาดูกันเลยครับ ถ้าไม่ใช่อ่าประเทศของสเปนนะครับ จะไม่ใช่ธงชาติสเปนนะครับ ผมก็กดข้ามนะครับ ถ้าสเปนถึงจะมีลุ้นนะครับ สเปนมาครับผม ต้องเป็นสเปนนะครับ ไม่ใช่นะครับ กดข้ามครับ มาดูกันว่าเราจะเกลือไหมครับ เซมาแต่แพ็คนี้ค่อนข้างมาเยอะนะครับ มาสี่ตัวเลยนะครับ อ่า สเปนมาแล้วครับ มีโอกาสครับ เสื้อม่วงไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ กดข้ามครับ ไม่ใช่นะครับ ผมออกสเปนมาทีเดียวแล้วก็ไม่มาเลยนะครับ สเปนนะครับ ต้องเป็นธงสเปนนะครับ ถึงจะมีโอกาสลุ้น Iconic Moment นะครับ บอลดำนะครับ สเปนนะครับ เจมส์โรดริเกสนะครับ เจมส์โรดริเกสอยู่ตัวที่เท่าไหร่นะครับ อ๋อ ไม่มีในนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่า Iconic Moment นะครับ ของ Real Madrid สเปนไหมซับไม่ใช่นะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ ฟีดนะครับ กองกลางของแมนยูนะครับ สเปนมา สเปนครับ เสื้อม่วง เสื้อม่วงมันไม่ใช่นะครับ เบอร์ยี่สิบสามนะครับ ตำแหน่งเดียวกับคาร์ลอสนะครับผม อิตาลีนะครับ เบอร์ห้าแล้วมาดริดนะครับ ลาวานนะครับ ลาวานนะครับ อ่า อยู่ในรูปนะครับ อยู่ในรูปอันนี้ แต่ที่ผมอยากได้นะครับ คือโรเบโตคาร์ลอสนะครับ มาครับ สเปนมา อังกฤษนะครับ กดข้าม ยังไม่มาครับ หมดไปประมาณพันกว่าทองแล้วนะครับ บางคนเปิดสองสามทองก็ได้แล้วนะครับ สเปนมา เบอร์แปดนะครับ โทนี่โครสนะครับ สเปนมา สุดยอดจะมา มา ผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งไม่ใช่คาซิยาสนะครับ ซึ่งเราอยากได้คาซิยาสนะครับ มาครับ สเปน มา เท้าซ้ายนะครับ เบอร์สิบหก เจมส์โรดริเกสนะครับ โอ้เรายังไม่มีเลยนะครับ Iconic Moment ยังไม่มาเลยนะครับ ประเทศทางตุรกีนะครับ มาครับ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ สเปนมา โอ้โห ไม่ใช่นะครับ แมนดี้นะครับ เมนดี้นี่ก็มาหลายรอบแล้วนะครับ ไม่ใช่สเปนขออนุญาตกดข้ามครับอ่าทีมอ่าฮอลแลนด์นะครับ อาแจก สเปนครับ มาเสื้อม่วง โรเบโตคาร์ลอสผู้รักษาประตูเบอร์สิบสามชิโบกุตัวครับ เราอยากได้คาซิยาสนะครับ แล้วก็อ่าโรเบโตคาร์ลอสเป้าหมายหลักๆแต่คือต้องให้ได้ทั้งหมดนะครับ อ่าหมดไปแล้ว สองพัน ทองนะครับ ตำนานไอคอน Iconic Moment นะครับ ยังไม่มาสักตัวนะครับ สเปนมา โอเคครับผม ต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่ใช่นะครับ เบอร์หกนะครับ ของดาวอลลิกนะครับ อังกฤษนะครับ เหลืออยู่พันหนึ่งร้อยทองนะครับ หมดไปประมาณ สองพันสามร้อย ทองแล้วนะครับ Iconic Moment ยังไม่มากันเลยนะครับ ไม่ใช่ครับ เหลือ เก้าร้อย ทองนะครับ คืนนี้เดี๋ยวผมจะทำ อี พี แรกก่อนนะครับ ถ้าจะไม่มาเลยสักตัว แล้วก็เดี๋ยวจะทำ อี พี ที่สองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะเพื่อล่าทุกตัวนะครับ ให้มาสักตัวหนึ่งก่อนไม่มานะครับ เบอร์สิบนะครับ ลูก้าโมดิตนะครับ มาถ้าภายในแปดร้อยทองนี้ก็ยังไม่มานะครับ ก็รอติดตาม อี พี สองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำต่อครับ จนกว่าจะได้ครบสี่ตัวครับ ต้องใช้ทองเท่าไหร่นะครับ เรามาลุ้นกันครับ รวมกับ อี พี แรกด้วยนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม แมนดี้มาอีกแล้วนะครับ อาจจะว่าอ่านว่าเมนดี้นะครับ เมนดี้ ไม่ใช่สเปนอิตาลีนะครับ หกร้อยทองสุดท้ายนะครับ เอาให้หมดกันไปเลยครับ ยังไม่มาสักตัวนะครับ บางคนก็เคยลงเม้นไว้นะครับว่าหมดไปสี่ห้าร้อยทองนะครับอ่ะสี่ห้าพันทองก็ยังไม่ได้นะครับสักตัวนะครับ ผมว่าเป็นความจริงเซริโกรามอสนะครับ เพราะผมกำลังจะหมดไปแล้วนะครับ สามพันสามร้อยทองนะครับ ซึ่งยังไม่มาทักตัวนะครับ อ่า สี่ร้อยทองสุดท้าย สามพันสามร้อยทองนี้จะมาสักตัวหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูกัน อ่า สเปนมา ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ แมน อ่า เมนดี้มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าแล้วนะครับ เริ่มหัวอุ่นๆแล้วนะครับ ยังไม่มาสักตัวนะครับ หนา สเปนมา ไม่ใช่นะครับ สองร้อยสุดท้ายนะครับ ออกเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ ร้อยทองสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ทั้ง อี พี แรกแล้วก็ อี พี ที่สองนะครับ มาดูผมจน อ่า จะเอาจนกว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเติมทองแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ครั้งแรกนะครับ สามพันสามร้อย ทองนะครับ ไม่ได้ใครเลยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ครับผมสวัสดีครับ